ดูภาพกัน แสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับสาวสวย Miss Grand ระนอง น้ำ พัชรพร จันทรประดิษฐ์นะครับสาวงามอายุ ยี่สิบสอง ปี ผู้สามารถคว้ามงกุฎ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา นอกจากจะคว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จแล้วนะครับ ยังสามารถกวาดรางวัลตำแหน่ง Boss Choice นะฮะแล้วก็รางวัลขวัญใจช่างภาพมาครองได้อีกด้วย ก็เรียกว่าสมมง เพราะว่าด้วยความที่โดดเด่นทั้งเรื่องของหน้าตา ความคิดรวมถึงความอารมณ์ขันที่ทำให้หลาย ๆ คนลงคะแนนเสียงเชียร์เธอคนนี้
สองพันยี่สิบ Miss Grand ระนอง
ค่ะขอแสดงความยินดีกับ Miss Grand ระนองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
คุณพัชรพร จันทรประดิษฐ์นะครับผมจากจังหวัดระนองครับ วันนี้เธอทำได้ครับแฟนๆของเธอก็อยู่
นี้เธอจะดำรง
ระนอง
เออ <laughs> อ่ะส่วนผู้ที่คว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนะครับได้แก่อินดีจอห์นสันครับ Miss Grand ปทุมธานี รองอันดับสองนะครับได้แก่พัชชา พัชชาพลอย เรือนดาหลวงครับ Miss Grand นครศรีธรรมราชนะครับ รองอันดับ สาม ครับได้แก่คุณออย จุธามาศเมฆเสรี Miss Grand เชียงรายครับ และรองอันดับ สี่ นะครับได้แก่โบนัส นัทนิชา สีทองสุขนะครับ Miss Grand มุกดาหารนั่นเอง สุดท้ายนะครับกับรางวัลที่หลายคนจับตามองอย่างรางวัลชุดประจำชาตินะครับหรือว่า Best National Costume ที่ปีนี้ตกเป็นของ Miss Grand ราชบุรีครับ กับชุดที่มีชื่อว่า Floating Market of Siam ครับ
ปัจจุบันยังคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยอันวิจิตรและงดงามออกแบบและตัดเย็บโดย
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ